นะครับของ เมอร์ส นะฮะก็ต้องบอกว่า มันเป็นลักษณะของ response team แหละนะที่ที่เราคงจะต้อง มีความรู้นะมีทักษะให้ดีนะที่เราจะต้องตอบตอบโต้ให้ได้นะตอบสนองให้ได้นะฮะในเรื่องของการ ปฏิบัติการนะฮะการฉุกเฉินทางการแพทย์นะซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะซึ่งในภาวะปัจจุบันต้องบอกว่าเราเราติดตามข่าวนะก็จะมีในเรื่องของภัยพิบัตินะที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะฮะ เราก็จะเห็นทุกทุกวันนะที่เราติดตามข่าว หนักในเรื่องของน้ำท่วมนะฮะส่วนใหญ่นะซึ่งคงต้องต้องเตรียมตัวพอสมควรนะฮะน้ำท่วมอุตรดิตถ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของน้ำป่าซึ่งคงจะต้องอาศัยน้ำป่าอาศัยทีมของพวกเราที่จะต้องดำเนินการนะครับอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวว่าภัยพิบัติ เราถ้าเรารู้นะฮะเราติดตามข่าวมาตลอดก็จะพบว่าเรา ข่าวในเรื่องของน้ำท่วมก็ คุยกันหลายครั้งว่าในแต่ละช่วงจะต้องมีการในเรื่องของการพร้อมในทีมมันจะต้องประกอบด้วยความพร้อมในเรื่องของบุคลากรแล้วเราก็จะให้พร้อมที่จะออกทันทีนะฮะอย่างเราอาจจะมีเวลาให้ได้ ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงออกปฏิบัติการได้ทันทีก็ก็เป็นตกเยอะๆเราจะเห็นน้ำใน น้ำป่ามันจะแดงอยู่ตลอดนะซึ่งเป็นแม่น้องเลยหมดไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อศรีแพรชนะจนนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพร อี อาร์ น้ำปาดค่ะ
อ่า หันหน้าตรงนี้เออหันหน้าหาเพื่อนด้วยนะ อ่าก่อนที่เราจะแนะนำตัวเนาะ เมื่อกี้เพื่อนไปบอกไปแล้วว่าเพื่อนชื่อสีแพรมาจากน้ำป่าปัจจุบันน้ำป่าเนาะเราก็บอกว่าอ่าเพื่อนชื่อสีแพรนะโรงพยาบาลน้ำป่า หนูชื่อ ถูกต้อง
จันเป็นเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์โรงพยาบาลน้ำปาดค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
จูน
จูนอ่ะแพรจูนต่อครับ เริ่มตั้งแต่คนแรกเลยครับ เราต้องทำความรู้จักกันนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อเนนะคะ จากโรงพยาบาลบ้านโคกค่ะ พี่แพรน้องจูนค่ะ
อ่าแล้วนี้พี่เนหรือน้องเนดี น้องเนนะ โคกนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะปิยฉัตรจันโสค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแต่คนแรกจ้ะ
พี่แพรพี่จูนค่ะ พี่เน แล้วก็หนูชื่อเฟิร์นนะคะปิยฉัตรจันโสค่ะ อี อาร์ บ้านโคกค่ะ
พี่เนค่ะจูนแล้วก็
พี่ป๋องและหนูคือนิ้งค่ะอ่า
ครับ สวัสดีครับ พี่เพ จูน พี่เน เฟิร์น พี่ป๋อง พี่นิ้ง ผมพักคารวัชชาน้อย ชื่อเล่นชื่อโก้ครับ อีอาตอนครับ
โก้อีอาร์ตอนอ่า
พี่หนึ่ง ครับผมหนุ่มนะครับ สุรพงษ์ทองเก้านะครับพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลบ้านโคกนะครับ
น้องหนุ่ม ครับอาเชิญทางนู้นครับ อันนี้นางเหน่ง
อันนี้มาจาก อี อาร์ โรงพยาบาลลับแลค่ะ
หมอเดียโรงพยาบาลลับแลนะครับ
สวัสดี จูนพี่เน น้องเฟิร์น น้องป๋อง พี่นิ้ง โกโก้ พี่เน่ง พี่หนุ่มหมอเดีย แล้วก็ชื่อหมูแดงค่ะ
หมูแดงนะครับเป็นภัยพิบัติเกิดขึ้นได้อันที่สองครับ เกิดจากเชื้อโรคเราเพิ่งเจอกันไปนะ ซึ่งกลายตอนนี้เชื้อ โควิดก็กลายเป็นเราไม่กลัวแล้วนะแต่นึกถึงเมื่อสักสองสามปีที่ผ่านมาเป็นไงครับ กลัวกันมากเพราะว่าเราไม่รู้จักมันเนาะอันนี้ก็เป็นสาธารณภัยขนาดใหญ่เหมือนกันนะ ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมันก็เลยกลายเป็นภัยธรรมชาติอีกอันหนึ่งนะซึ่ง พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพศสองห้าห้าศูนย์นะครับซึ่งคำว่าสาธารณภัยเนี่ยก็หมายถึงอัคคีภัยนะวาตภัยอุทกภัยนะจำจำพวกนี้ด้วยนะฮะภัยแล้งนะโรคระบาดในมนุษย์นะที่เราเพิ่งเจอไป โรคระบาดสัตว์ก็เป็นภัย สาธารณภัยเหมือนกันนะครับ โรคระบาดสัตว์น้ำนะการระบาดของศัตรูพืช ตลอดนะ ทรัพย์สินเนาะแล้วก็ รวมถึงภัยทางอากาศแล้วก็ การก่อวินาศกรรมอันนี้ตามคำนิยามเนี่ย เป็นคำนิยามของคำว่าสาธารณภัยซึ่ง ภัย
ภูเขาไฟระเบิด
ภู
ภัยจากธรรมชาติครับ
ภัยจากธรรมชาตินะ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับเอาง่ายๆใกล้ตัวเรา น้ำท่วมอ่า
ครับ
อะไรอีก
ศัตรูพืช
ศัตรูพืชนะ เนาะก็แบ่งคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับมีทั้งอุทกภัยวาตภัยภัยจากดินโคลนถล่มภัยแล้งภัยจากคลื่นสึนามิภัยหนาวอัคคีภัยภัยจากแผ่นดินไหวและอาคารถล่มนะ ภัยจากโรคระบาดสัตว์และพืชภัยจากโรคระบาดในมนุษย์นะภัยจากสารเคมีและวัตถุอันตราย ภัยจากไฟป่าภัยจากคมนาคมขนส่งและภัยจากเทคโนโลยีสารสนเทศการก่อการจลาจลอันนี้ส่วนใหญ่เราจะเจอภัยจากอันนี้นะ ส่วนใหญ่นะเจอจากอันนี้แต่ภัยนะภัยที่เกิดจากการชุมนุมประท้วงเนี่ย มันจะส่งส่งผลกระทบต่อ การบาดเจ็บและสูญเสียมากไหม เลยคนไข้โควิดให้มาขึ้นตรงไหนเขาจะมาส่งภาคเหนือทุกจังหวัดเนี่ยก็เป็นการบริหารจัดการ ที่ทำงานร่วมกัน แล้วแต่บทบาทหน้าที่ของหน่วยงานภารกิจของหน่วยงานนั้นๆนะในส่วนของเราก็เป็นเรื่องของ ด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ ต่อมาเมื่อมีการจัดการเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ นะสมมติว่าเขา ฝ่าย planning เขาให้ แผนในการปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินมาแล้วเขาจะมีแผนที่ไปให้นะ และอันนี้เป็นสัญลักษณ์สากลนะถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ เรารู้ไหมว่า อันนี้คือสัญลักษณ์อะไรนะ อันเนี้ย สังเกต เป็นเลสโซนนะสมมติอันนี้เหตุการณ์สมมติ พื้นที่ ไม่ทราบเนาะอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้แผนที่ของสสจนะ อ่า ต่อมาอ่าถ้าภาพนี้ก็จะเห็นว่าเป็นไงครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คืออะไรบ้างนะ อันที่หนึ่งนะครับ เครื่องหมายนะ สีขาวตัดกับสีเขียวเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย คือศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ Incident Command Post นะ อย่างที่บอกโครงสร้าง ไอ ซี เอส ผู้บัญชาการเหตุการณ์ใช่ไหม ผู้บัญชาการเหตุการณ์อ่ะ อาจจะเป็นผู้ว่า นะแต่พอมาปุ๊บ พอมานั่งงาน ผู้ว่าต้องมานั่งนี่ไหม ผู้ว่าไม่จำเป็นนะผู้ว่าไม่จำเป็นแต่จะต้องมี Incident Command Post ผู้บัญชาการเหตุการณ์ในสถานที่เกิดเหตุ นะอาจจะเป็นใครอาจจะเป็นหัวหน้า ส่วนปฏิบัติการส่วน Operation ก็ได้ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่า ไอ ซี พี Incident Command Post เป็นจุดนะเป็นจุดที่ บัญชาการเหตุการณ์ซึ่งนะจุดบัญชาการเหตุการณ์เนี้ยจะต้องอยู่ใกล้กับที่เกิดใกล้กับที่เกิดเหตุแต่ต้องมีความปลอดภัย
ถล่มตึกถล่มก็ไม่เหมือนกันนะครับในการขอการสนับสนุนนะครับแล้วก็การการจัดการเดินทางนะครับ ของที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง นะครับของใช้ส่วนตัวนี้เดี๋ยวพี่หมิงจะช่วยพูดอีกทีนึงนะครับก็เดี๋ยวมีอยู่ในรถนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปนะครับ วิดีโอพวกระบบไฟฟ้านะครับที่สำคัญนะครับแล้วก็เอกสารต่างๆนะครับ อุปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็น patient monitor ต่างๆนะครับอันนี้เราควรเตรียม อ่าส่งเช้าสายบ่ายเย็น อันนี้คือเป็นข้อตกลงแต่ละพื้นที่เลยนะครับ ว่าช่วงเช้าอ่าให้ส่งข้อมูล ช่วง บ่ายให้ส่งข้อมูลอย่างเงี้ยครับ ให้การเงินไปเท่าไหร่ นะครับเนาะการประสานงานช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะครับ การประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติหน้าที่ให้ทราบถึงผู้บริการและก็ผู้บริจาคนะครับ ในในในส่วนของการประสานการช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับทีมในทีมจะต้องมีหนึ่งคนคอยประสานหน้าที่ตรงนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นร้องขอการต่างๆ เช่น เวลาเราเข้าถึงพื้นที่เราจะไปติดต่อใคร ตรงไหน ให้ที่พักเราตรงไหนอย่างเงี้ยครับนะครับ ตอนที่ผมไปนะอสมพาลุยไปที่ สวนปาล์ม สวนปาล์มนั่งเรือเข้าไปครับ อยู่บนยอดปาล์มกัน สมุนประเมินแนวโน้มความปลอดภัยนะครับ อาหารน้ำที่พักพิงต่างๆนะครับ สุขภาวะนะครับ ว่าเขาในที่ที่นั้นต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างโรคระบาดข้อมูล นะครับแหล่งข้อมูลว่าข้อมูลเพิ่มเติมที่เราอยากได้ว่าเราต้องการอะไรบ้าง ภารกิจนะครับ ก็ปฐมพยาบาลณจุดเกิดเหตุขาดขั้นตอนการประสานงานที่ชัดเจนนะครับ ปัญหาพวกนี้อาจเกิดขึ้นได้ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างไรล่ะ ก็ ต่อไปเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในที่เกิดเหตุนะครับ รายงานตัวนะครับ อย่างแรกเลยเราเข้าไปถึงปุ๊บในกรณีอย่างเงี้ยที่เราตั้งเต็นท์ตั้งโรงพยาบาลสนามไปหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ ถ้าเขามีอยู่แล้วเราก็ไปรายงานตัวนะครับ ถ้าไม่มีเราก็จัดตั้งแล้วเราก็สถาปนาตัวเองเป็น ผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ
เนาะ รถกระบะรถบัสรถบรรทุกนะครับท่านอาจจะดีไซน์ทีมของท่านว่าถ้าฉันไปเนี่ยถ้ากรณีดินโคลนถล่มเนี่ย หรือแผ่นดินไหวเนี่ย ขอรถบัสสักคันหนึ่งฉันจะนั่งกันไป เสร็จปุ๊บแล้วเวชภัณฑ์ล่ะฉันจะเอารถกระบะขนเวชภัณฑ์ไปอีกคันหนึ่ง แล้วอาหารการกินล่ะรถกระบะขนไปอีกคันหนึ่งหรือ ท่านจะเอานั่งรถกระบะกันไปหมดเลยที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เนาะ ใส่กระเป๋าแบกเป้มารายงานตัว พอ สั่งการเสร็จปุ๊บต้องการเวชภัณฑ์เท่านี้น้ำมนต์ก็ประสานโรงพยาบาลเลยที่เกี่ยวข้องให้เตรียมเวชภัณฑ์เพื่อที่จะส่งให้เราส่งให้ทีมเรานะเราไม่ได้คนเตรียมนะแต่เราเนาะมีที่ไหนบ้างใช้กี่คันนะใช้หนึ่งคันเนี่ยนะ คนรับผิดชอบหลักเขาก็จะเตรียมให้โรงพยาบาลหนึ่งคันเอาจากไหนโรงพยาบาลสดิตมีอยู่แล้วจอดรอไม่งงไหมทำไมโรงพยาบาลสดิตพื้นที่ภูเขาก็ไม่มีทำไมสั่งรถพยาบาลกับเคลื่อนสี่ล้อไว้รอ เผื่อไว้ออกทีมแบบนี้แล้วครับนะ ครับ หลายปีแล้วล่ะ แต่ก่อนเราซื้อรถพยาบาลขับเคลื่อนสี่ล้อยากนะครับ ก็ไปติดต่อสถานกงสุล ให้มาลงน้ำปาดกับบ้านโคก น่าจะพังแล้วเนาะบ้านโคกน่าจะพังแล้วล่ะ น้ำปาดยังใช้ได้อยู่เนาะ อ่า เราก็แก้ปัญหาอย่างนี้ โดยราชการไทยไม่มีงบให้ซื้อเนาะ หลังๆมาก็มีขับเคลื่อนสี่ล้อมา ระดับหนึ่ง เครื่องปั่นฟงปั่นไฟบางค่ายมีละ ไม่ต้องห่วง สิ่งที่เราจะเอาไปเตรียมพร้อมกับเขาก็คือเวชภัณฑ์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จะผนวกกับเขา เตียงผู้ป่วย สจก็เตรียมไว้ให้ สิบสอง เตียงเนาะ เป็นเตียงสองชั้น แผนกเป็นชั้นเดียวก็ได้นะครับ แต่เตียงที่ได้รับมาเมื่อปี ห้า ห้า ตอนนี้ขาดหมดละ ตามอายุตามสภาพ
โรงพยาบาลพร้อมรับถูกไหม ทรัพยากรในการช่วยชีวิตคนพอไหมพอ คงไม่มีใครไปตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วขน อี ที ทิวไปอย่างละสิบอัน normal saline ไปอย่างละสามโหลอย่างเงี้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดในการคำนวณเวชภัณฑ์ก็มีบทบาทต่อการที่เราจะรักษาคนไข้เหมือนกันครับบริบทมันเลยต่างกันเนาะมันจะดูเหมือนโหดร้ายอะครับถ้าเวลาคุณเข้าพื้นที่ภัยพิบัติจริงๆแล้วอะ เราจะช่วยเหลือคนที่มีโอกาสรอดมากที่สุด ปักดำแล้วคือ เข้าวัดอย่างเดียว เนาะนะครับ disaster กับ mass casualty อย่าลืมตรงนี้ ตรงนี้เป็นขาของอะไรนะครับถ้าเกิดย้อนไปหาพี่หนุ่ม เมื่อเช้าพี่หนุ่มสอนอะไรไป จริงๆ ไอ ซี เอส ของจังหวัดเราเป็นแค่ติ่งเดียวเนาะกระทรวงสาธารณสุขเป็นแค่ติ่งเดียวครับในติ่งในเรื่องของการรักษาพยาบาลแต่จริงๆแล้วหัวใจในเรื่องของการ management ในเรื่องของ disaster ครับไม่ใช่ว่ามีเหตุเราถึงทำทีมนะ วันนี้เราทำอะไรครับนี่ เรายังอยู่ในนี้ครับช่วงก่อนเกิดเหตุ เรามี planning มี equipment มี training ตอนนี้เราทำอันนี้ครับ ไม่ใช่อยู่ๆมามีเหตุใครว่างบ้างวะขอ volunteer ไปช่วยหน่อย เราทำตรงนี้อยู่ครับนี่สำนักงานสาธารณสุขจัดตรงนี้เพราะเราจะจัดตรงนี้ครับเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ในช่องนี้มากที่สุด ทำอะไรยังไงอันนั้นเดี๋ยวจะให้เขียนครับเนาะโอเคมาต่อ มีเทน เท่าที่ได้ยินมาเขาบอกว่า วันที่รถตกดอย เกิดปัญหาอะไรอย่างแรกเลย เราต้องทำยังไงมีเทนใครจำได้บ้าง หลักการแจ้งเหตุครับมีเทน M E T H A N E นี่คือตัวย่อมีเทนครับ อ้าวมาดูอย่างแรก Major Incident ครับ เวลาคุณโทรไปแจ้งเหตุอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครในที่นี้เคยอยู่ศูนย์สั่งการนะคุณจะรู้จักตรงนี้ สนุกที่สุดเลยตัว M กับตัว E นี่แหละมาเลยมาเลยคนไข้ซอก อ้าวหรือโรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่เคยได้รับโทรศัพท์ไดเรกตัวเองอะเจออย่างนี้บ้างไหมมาเลยมาเลยมาเลยคนไข้ซอก แล้วมันเป็นยังไงเออมันซอกแล้วรู้ตัวไหมไม่รู้ว่าไม่ได้อยู่ด้วยอ่า นี่คือสิ่งที่มันจะไม่ได้เลยว่าคุณเกิดเหตุอะไรแม้แต่คุณไม่เคยรู้เลย อ่ะอีกอันนึงที่ท้าทายความสามารถในการรับหนึ่งหกหกเก้าครับ นี่ตรงนี้ สถานที่เกิดเหตุ ป้าจะให้มารับตรงไหนที่เคยมารับอ่ะ อ้าวเจอบ่อยถูกไหมอย่างลับแลอย่างนี้อ่ะ ลับแลครับ ร้านของทอดอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวป้าอ้อยเนาะถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จะไม่รู้เลย มันรับเลยเนี่ยมันรับเลยร้านป้าอ้อยอะ แล้วมันอ้อยไหนวะเนี่ยแล้วกูจะต้องรู้ไหม ถูกไหมครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด เจอเยอะมากๆกับสายก่อกวนเนาะสวัสดีครับหนึ่งหกเก้าครับ ขอเพลงหน่อย แต่เดี๋ยวนี้หายไปละหายไปเยอะมากต้องบอกก่อนไอ้พวกสายก่อกวนแบบขอเพลงหน่อยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้หัวไม่ขีดเลยอย่างเงี้ยหายไปเยอะ นะครับก็คงจะเป็นหนึ่งในการโปรโมทเนาะหนึ่งหกเก้าโทรฟรีได้แต่อย่าโทรเล่น กับไม่แน่ใจว่าพวกที่โทรผิดจริงๆหรือเปล่าสวัสดีครับหนึ่งหกเก้าอุตรดิตถ์ครับ จะเปลี่ยนโปรโมชั่นมือถือเป็นคนแก่ๆอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันโทรผิดได้ยังไง มีมีทุกรูปแบบนี่คือหลักการแจ้งเหตุที่ถูกต้องนะครับอันที่หนึ่งเลย Major Incident ควรจะแจ้งให้ชัดเจนครับว่ามันเป็นสาธารณภัยหรือมันเป็นเหตุการณ์อะไร นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่บางทีเราโทษคนไข้ญาติคนไข้ลำบากนะเพราะยังไงครับ อย่างเช่นอะไรที่สถานที่ที่ชัดเจนสมมติว่าบ้านอยู่ใกล้เคียงอะไร วัด อนามัยโรงเรียนหรืออะไรพวกนี้อะไรที่มันเป็นที่เราบอกมาอ๋อกูรู้จักนะ อย่างเงี้ยไม่ใช่ร้านค้าหรือร้านชำที่เราเคยไป รู้จักอยู่คนเดียวรู้จักแต่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ใช้เป็นลักษณะแบบไหนและมีอันตรายที่เกิดจากอันตรายอะไรได้บ้าง hazard จริงๆมันรวมถึงในเรื่องของ medical ไอ้ของ chemical นะครับที่พี่หนุ่มพูดไปแล้วเมื่อเช้า ยู เอ็น number รู้จักกันไหมครับ ยู เอ็น number เคยขับรถต่อรถขนส่งน้ำมันไหม เคยเห็นเนาะข้างๆรถทุกคันจะมีอะไร จะมีตัวเลขครับ เวลาเพื่อนเขาถาม ยู เอ็น number อะไรนั่นคือลักษณะของ ยู เอ็น number คุณแจ้งเลขเขาศูนย์สั่งการหรือที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะมีคู่มือครับเขาจะมีคู่มือเลยว่าถ้าเป็นตัวเลขนี้รถคันนี้บรรจุสารอะไร อันตรายของมันทำอะไรทำให้เกิดอะไรได้บ้าง ห้ามทำอะไรกับมันบ้าง ยู เอ็น number ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นรถน้ำมันพลิกคว่ำหรือรถสารเคมีพลิกคว่ำจังหวัดอุตรดิตถ์เกิดได้ไหมสารเคมีพลิกคว่ำได้ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเส้นทางที่มาจากกรุงเทพนู่นนี่นั่น มันมีรถสารเคมีหรือเปล่า ไม่ต้องขนส่งสารเคมีอะไรที่น่ากลัวนะตอนนี้ ในบ้านเรามีอะไรเยอะน่ากลัวครับ มีอะไรน่ากลัว น้ำปาดก็มีที่ไหนก็มี คิดสิอะไร สารเคมีอะไรที่แอมโมเนีย แอมโมเนียครับ ถ้าบอกมีพม่าเดี๋ยวมันฆ่าเราไม่ได้นะ แอมโมเนียในข้างหลังต่อมามีพม่าเลยไง เป็นแอมโมเนียนะครับ แอมโมเนียพิษอันตรายไหมครับ อันตรายไหม อันตรายยังไง ใกล้ตัวนะครับ น้ำปาดมีโรงงานน้ำแข็งเนาะ อุตรดิตถ์ก็มีโรงงานโรงงานน้ำแข็ง จริงๆแล้วแอมโมเนียรั่ว ผลของมันจริงๆทำให้เกิดอะไรนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก จังหวัดอำเภอไหนที่มีโรงงานน้ำแข็งคุณไปเขียนแผนแอมโมเนียรั่วรอได้เลยพี่บอกเลย เพราะการจัดรถออกเหตุแอมโมเนียรั่ว คุณต้องทำอะไรรู้ไหม ต้องทำอะไรบ้างครับ กับรถ ambulance เรา ต้อง seal ครับ ต้อง seal ให้หมด ก่อนที่คนไข้เข้า อี อาร์ ต้องทำอะไรครับ ต้องทำการ decontaminate ก่อน เพราะถ้าไม่งั้นคุณเอาคนไข้ที่เปื้อนแอมโมเนียเยอะๆเข้าไปใน อี อาร์ ได้ร้องไห้กันระงมครับ แสบตาร้องไห้กันระงมเลย นั่นคือสิ่งที่ ส่งต่อไปว่าเฮ้ย hazard คืออะไร ส่งต่อไปในหน่วยงานอำเภอที่มีพวกโรงงานต่างๆ มีสารเคมี คุณสามารถเอาไปเขียนแผนได้นะ ไม่ไม่พี่ก็ไม่รู้หรอกแต่เห็นมีคนบอกโอ้โหวันนั้นนะแต่ละคนเข้าก็เข้าไอ้คนอยากออกก็ออกทางก็เล็กกระสวนกันนัวเนียหมดเลย นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าใครไปถึงคนแรก คุณควรจะบริหารจัดการพูดง่ายๆเถอะยกตำแหน่งผบแผนให้เลยอะ ดินโคลนถล่มอย่างเดียวนะ การที่คุณไปตั้งโรงพยาบาลสนาม ชาวบ้านเขาเดินเหยียบแก้วมา แก้วบาดมีแผลเขาอาจจะไปหาที่คุณที่โรงพยาบาลสนามก็ได้ คุณก็ต้องรักษาเขาให้ได้ แต่เราต้องมีการเตรียมความพร้อมคืออย่างเช่นดินโคลนถล่มเพิ่มได้ไหม แผ่นดินไหวเพิ่มได้ไหม ตึกถล่มเพิ่มได้ไหม คุณต้องพร้อมที่จะออกปฏิบัติการนะครับ รวมถึงกับคุณเอาไปใช้ในเรื่องของอุบัติเหตุหมู่ได้เลยเนาะหัวข้อนี้ครับ C S Cat ใครจำได้บ้าง มันแยกแบบน่าเกลียดมากเลย อันต่อมา T R Source คราวนี้คุณจะต้องมีในเรื่องของประเมิน Glasgow Coma Scale ประเมินในเรื่องของ Systolic บี พี มีการนับการหายใจเข้ามาร่วมด้วย แสดงว่าละเอียดขึ้น ถูกไหมครับ อ้าว เรามาดูก่อน เขาจะแบ่งกลุ่มเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแดง เหลือง เขียว แล้วก็ดำ ที่พี่บอกมีห้าสีเพราะอะไรรู้ไหม เคยเห็นไหมใบนี้ จริงๆสีนี้มีความหมายนะ บางคนอาจจะเห็นสีน้ำเงิน หรือสีอะไรก็แล้วแต่ เป็นกลุ่มคนไข้ที่โอกาสรอดน้อยมากหรือแทบจะแทงตายอ่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ทรัพยากรเราเหลือ ทีมเราเหลือ อาจจะกลับไปดูเขาสักหน่อยสิมึงตายจริงหรือเปล่า ทีมกูเหลือนะทีมกูเหลือนะเออเดี๋ยวกูค่อยช่วยมึงนะกัน เพราะคนไข้สีพวกเนี้ยประมาณว่าช่วยไปก็ตายเปลืองทรัพยากรต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนตัดด้วยคน คุณต้องนึกถึงอีกนะ เมื่อไหร่ที่คุณรักษาคนไข้สีแดงเสร็จเมื่อไหร่คุณรักษาสีแดงเสร็จนะ คุณต้อง transfer ไปโรงพยาบาลถูกไหม จำนวนบุคลากรหายไหม เห็นไหมนั่นคือเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยจะให้คุณไปเขียนแผนการบริหารจัดการว่าคุณมีทีมอยู่แค่เนี้ยคุณจะทำยังไงให้โรงพยาบาลสนามคุณอยู่รอด นะใช่ไหม คุณเป็นคนแรกที่ไปถึงคุณต้องกั้นเขตครับ การกั้นเขตที่ดีคือควรมีการทางเข้าออกในพื้นที่เกิดเหตุเพียงทางเดียว สองคุณต้องเล็งไว้ก่อนเลยว่าอ๋ออีต้นไม้ต้นนี้นะกูจะเป็นสีแดงตรงนี้เป็นสีเหลืองตรงนี้เป็นสีเขียวนะ คุณต้อง set form ทีมไว้ให้เรียบร้อยเหมือน mass casualty ที่เราเรียนนี่แหละเหมือนกันนะครับแดงเหลืองเขียวคุณ set form ไว้เลยพอเมื่อไหร่คุณเซตเสร็จปุ๊บทีมมาปุ๊บคุณสั่งเข้าไปครับ เราจะเอากำจัดสีเขียวออกให้ได้มากที่สุดตะโกนเข้าไปเลยครับ ใครที่สามารถเดินได้ ใครที่สามารถเดินได้ ให้ออกมาหาผมตรงต้นไม้นี้นะครับ เราต้องมีจุดหมายให้เขาครับแต่ไม่ใช่เซตว่าแดงเหลืองเขียวกูปักธงไว้แล้วคนไข้คงไม่หนีไปไหนไปไปรอตรงนู้นนะตรงนู้นนะสีเขียวนะไอ้นี่ไปถึงเสร็จไม่มีใครมาดูแลอะไรกูเลยว่ากูไปกันเลยวะมันจะหายไปอีก คุณต้องมีทั้งบุคลากรมีทั้งการจัดสถานที่ก่อนเนาะสีเขียว ตัดแค่ว่าเดินได้หรือไม่ได้ ไส้ไหล เฮ้ยหมอช่วยด้วยเดินออกมา เขียวไหม แขนขาด เขียว บอกแล้ว พี อาร์ ซี คือการทำแบบช่วยมาก แต่มันยังเดินได้แสดงว่า มึงยังต่อล้อต่อเถียงกับกูได้เยอะมึงเดินไปรอก่อนเดี๋ยวกูจะไปวัดความดันมึง เอ้าถูกไหมต้องพูดอย่างนี้ก่อน ถ้ามึงยังเดินได้มาหาว่าพี่ช่วยผมด้วยครับเออแต่ว่ายังอึดอยู่อีกนานกว่าจะแต่จะตายอ่ะถูกไหมสีเขียวครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วสีเขียวเดินออกไปแล้วอย่าลืมอะไรไอ้คนที่ยืนอยู่ด้านหน้า นับด้วยนะถอยด้วยนะเอาสีเขียวออกไปแล้วกี่คน เข้าใจไหม พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราจะเข้าไปหาคนไข้ครับโดยหนึ่งทีมจะประกอบไปด้วยกี่คน สองคนต่อคนไข้หนึ่งคน แสดงว่าตอนนี้เราเอาเขียวออกไปแล้ว on scene on scene ตรงนั้น คิดว่าเหลือสีอะไรบ้าง แดง เหลือง อ้าวสีเขียวเหลือได้ไหม Triage sieve เหลือไหม แสดงว่าในที่นั้นต่อให้มึงเป็นเขียว อย่างน้อยกูต้องตัดให้มึงเป็น เหลือง เพราะมัน triage sieve ถูกไหมครับ แสดงว่าใน scene นั้นน่ะ มันอาจจะเหลือแค่สามสี แดงเหลืองแล้วก็ดำ ใครเคยทันสมัยก่อนที่ใช้ tag แบบฉีกบ้างครับ ไม่มีใครยกแน่นอน เมื่อก่อนเป็นแบบผ้าผูกติดแขนเลยครับ แล้วก็ฉีก tag เลย อ้าวฉีกไปแล้วกูฉีกผิดแดงก็แดงนะอยู่สีแดงได้งั้น ถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่อันเนี้ย ตอนแรกเราประเมินมึงแดงอะ ประเมินมึงแดงอะ แต่ตอนเข้าไปดูจริงๆโอ้ยมึงเนียนทำเป็นเป็นลมนอนสลบไปได้นะกูเปลี่ยนเป็นเหลืองมึงรอก่อนแล้วกันละ เพราะการทำ triage คุณทำได้เรื่อยๆ ถูกไหมครับมันถึงเกิดแผ่นพับนี้ขึ้นมา เดี๋ยวตอนที่ว่าพรุ่งนี้อาจจะได้ใช้ ที่อันนี้ผ่านไปไวๆ กับทรีทเมนต์อย่างที่พี่บอกแล้วคุณต้องเข้าใจบริบทก่อนว่าเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์อะไรคุณต้องรวบรวมข้อมูล อย่างนี้อย่างเช่นแอมโมเนีย ถามว่าแอมโมเนียรั่วเราต้องเข้าที่เกิดเหตุไหม ไม่เข้า เราจะอยู่แค่ข้างนอกถูกไหมครับอย่างของอ่ายกตัวอย่างอย่างของโรงพยาบาลตรดิตถ์เนาะที่ตอนนั้นเคยซ้อมกับโรงงานน้ำแข็งสุวัสด์นะครับ รู้ไหมโรงพยาบาลตรดิตถ์เซตตรงไหนเป็นที่เอาคนไข้ไปรอถ้าอาการไม่หนัก
ส่วนส่วนนั้นนะครับส่วนที่ออกนอกครับ
ศาลากลาง
ครับผม
ตรงศาลาครับ เพราะอะไรหูทำไมไปไกลจังเลยเพราะอะไรครับ อย่างแรกเลยครับคุณต้องดูก่อนแอมโมเนียเป็นฝอยออกมา ลมพัดได้ไหม ลมพัดได้เขาถึงบอกว่าคนไข้ที่มีอาการไม่หนักบางทีเขาเอาไปนู่นไปจุดล้างตัวอยู่ที่ศาลากลางเลย แต่ถ้าใครมีอาการหนักค่อย transfer ไปโรงพยาบาล นั่นคือการทำแผนน้ำป่ามีไหมนะ ลับแลไม่มีเนาะลับแลก็ของในเมืองน้ำป่ามี